สวัสดีครับ สูตรหาค่าความต้านทานขนานครับ หรือ R ขนานนะครับ ก่อนอื่นเราก็คลิกคำว่าเข้ามาที่บล็อกเข้ามาที่ REPAIRS MCU blogspot.com ครับ จากนั้นก็คลิกคำว่า ELECTRONICS ครับ หลังจากคลิกคำว่า ELECTRONICS แล้วนะครับ เราก็ เข้ามานะครับ เราดูตรงสูตรนะครับ มันจะเรียงตามตัวอักษรนะครับ สูตรหาความต้านทาน R ขนานครับ คลิกเข้าไปครับ จากนั้นนี่ก็คือสูตรความต้านทาน R ขนานนะครับ สูตรหาความต้านทาน R ขนานนะครับ สูตรก็มีอยู่ว่า1นะครับ1หารด้วยนะครับ ในวงเล็บนะครับ หมายความว่าต้องทำตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยหารนะครับ1หารด้วย R1 นะครับ ก็คือ R ตัวที่1นะครับ บวกด้วย1หารด้วย R2 นะครับ แล้วก็บวกด้วย1หารด้วย R3 นะครับ1ก็เท่ากับค่า R ตัวที่มีความต้านทานสูงที่สุดนะครับ เราจะต้องเอา ความต้านทานตัวที่สูงที่สุดนะครับ มาใส่ไว้ในเลข1นี้นะครับ1ก็คือความหมายก็คือ ค่า R ตัวที่มีความต้านทานสูงที่สุดครับ โจทย์นะครับถ้านำ R 22 โอห์ม 150 โอห์ม 150 โอห์มนะครับ ทั้ง3ตัวมาขนานกันนะครับ จะได้ความต้านทานเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เอา1สูตรนะครับ1หารด้วย1หาร R 1บวก1หาร R 2บวก1หาร R 3ถ้ามี4 5 6 7 8มีกี่ตัวก็ทำอย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆครับ โจทย์ตะกี้ว่ายังไงครับมี22 150 150นะครับR ตัวที่สูงที่สุดก็คือ150โอห์มนะครับเราก็เอา150โอห์มเนี่ยเป็นมาตั้งไว้เป็นเลข1นะครับ เห็นไหมครับไอ้ส่วนที่เป็น1เนี่ยเราก็จะใส่150โอห์มทั้งหมดนะครับ150โอห์มตรงนี้นะครับแล้วตรงนี้ก็เป็น150โอห์มเห็นไหมครับ150โอห์มหารด้วย R1 R1 ก็คือ22ครับ100มา22นะครับ150โอห์ม R ตัวที่2ก็คือ150โอห์มเหมือนกันครับ150โอห์มหาร150โอห์มนะครับเห็นไหมครับ150โอห์ม หารด้วย150โอห์มเห็นไหมครับ R ตัวที่3ค่า150โอห์มนะครับ ตรงนี้นะครับ1หารด้วย R3 ครับ1ก็ตอนนี้ก็คือ150นะครับคือ เอา150มาตั้งไว้นะครับหารด้วย150ตัวที่3ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็น ตรงนี้หารเสร็จก็เป็น 6.82 นะครับไอ้ตรงนี้หารกันก็ได้เป็น1ตรงนี้ก็เป็น1นะครับเห็นไหม1บวก1นะครับ จากนั้นเราก็เอาตรงนี้นะครับมารวมกันนะครับต่อมาบรรทัดนี้นะครับเป็น 8.82 นะครับแล้วก็หมายความว่าเอา150ตั้งครับหารด้วย 8.82 ครับ หลังจากหารด้วย 8.82 ก็จะได้ 17.01 โอห์มครับ เห็นไหมครับหลังจากนำ R ค่า 22 150 150 โอห์ม3ตัวมาขนานกันก็จะได้ 17.01 โอห์มครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ